ก็สบายดีทุกคน
กราบสวัสดีครับพี่น้องกราบสวัสดี
หอดแล้วพี่น้องหอดแล้วหอดแล้วดูเกี่ยวเขาแล้ว <laughs> แต่ แต่ทางหน้าบ่าวขวัญน้องมวยยังบ่ทันได้เกี่ยว
แต่มันก็เรื่องแน่เด้ตัวเรื่องตัวบ่
ถ้าบ่เป็นข้าวป่นนี่พอเกี่ยวแล้วทุกคน
แม่น
เบิ่งนี่คือขาวๆยังบ่ทันได้สุกบ่รู้ในไรเขาเขาต้องขึ้นใหม่
เขาอ่อนเขา เขาข้าวหอมเด้
เขาแต่ว่าต้องขึ้นใหม่ซะ บ่ควรหาบน้ำใส่กระพุ้ยใหญ่ทุกคน ไว้ใส่แล้วก็ให้ลูกชายอาบเลยเนาะ
ออกนอนไห้นอนหน้าเลยทุกคน
ออกร้อนแต่โดนเลยทุกคนแต่ว่าบางบางมือน้องมวยก็ออกบางมือน้องมวยก็บ่ได้ออกแต่บ่าวขวัญน่ะออกประจำ คือ
เมื่อวานนี่บ่หาน้องเพิ่นออกหาเพิ่นนั่นติดมันบ่
อืม บ่าวขวัญเฮ็ดไป คานหาบน้ำทุกคน ส่วนน้องมวยกับเสียหญ้าล้านทุกคนเสียหน้าเดินเที่ยงนี่แหละเนาะสังเกตเบิ่งได้ทุกคนผู้ ต้นไม้ต้นหญ้าหลายเนาะ น้องมวยกับสิเคลียร์เดินเที่ยงนี่แหละทุกคน อันแล้วก็ พอกันก็บอกควรว่าบอนได้เสียไว้เขานะเสียล้าน เสียล้านไว้เขาท่านเจ้าทุกคนเด้ <coughs> ลูกชายกับเบิ่งโทรศัพท์ถ่าย มื้อนี้ยายลงของทุกคน เพิ่นไปหาตึกสะดุ้งของว่าซั่น จักหน่อยสิบ่ได้ไปเพิ่นว่าถ้าลงเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เลยไปขอไปมื้อดึง เพราะว่ามื้ออื่นน้องมวยกับบ่ขวัญก็สิไปเวียกต่อทุกคนไปหาเอาตอกมาไว้อัน มัดเข่านี่แหละทุกคนเด้น้องมวย เสียได้ เมื่อยทุกคน หากระเช้าแล้วก็มาถ่ายคลิปกองบักใหญ่ <coughs> เฮาก็เสียไปนำนั่นแหละบ่ขวัญเพิ่นมาแต่ละมื้อเพิ่นก็ลกไปนำ เด้เพิ่นจูด อันนี้เนี่ยอันน้ำเลยทุกคน ไก่สิเต็มเลยยังอีกสามหาบ ข่อยกะให้โลดยังสามหาบจังสิเต็ม เดี๋ยวน้องมวยแหลกข้างในก็สิมาเอาทางนี้ต่อทุกคนสังเกตบ่ เพราะว่าบอดนี้มันสิเป็นบอดนั้นคนเขาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอะไรเนาะ มันกับบริยะทุกคนถ้าว่าทางก็เอาจก สับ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  แต่ว่ามันเมื่อย <laughs> เพแห้ง ลมเย็นเย็นทุกคนเลย
เขาปนทุกคนส่วนเฮาให้อันกล้าซุมอันที่ว่าบ่ควันคายไปเนาะ อันนั้นบ่ปน
ใช่ไหมเอาตาตอนนั้นเนาะ
เพราะมันก็ดวง เนาะ
คือแม่นเฮาหว่านสอบตัวละก่อนนะเฮาได้เขาตัวนะ
บ่ฮู้ว่าเขาได้สิปนเนี่ย
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาที่ว่ามันสุกแหละเบิ่งโตใกล้ๆเที่ยง
จะได้เห็ดมันงานอยู่ด้วย
เบิ่งแหนงอันนี้นี่กะ เอาไปเฮ็ดพื้นได้ได้อนี่แหนง แหนงเนี่ยเอาไปเฮ็ดพื้นดังได้ ตัวนี้นี่ออกน้ำลัง เด้ทุกคน ตัวนี้นี่ฮะกำลังออกนะ ตัวนี้ที่สุกแล้วนี่ นี่ฮะกำลังถอดลายอย่างนี้พี่ ผู้ ผู้ ป้าตัวฮะกำลังถอดมีแต่ห่วงใหญ่ๆทุกคน ป้าผู้ ตัวฮะกำลังถอดมีแต่ห่วงงามๆตัวฮะกำลังถอดมีแต่ห่วงใหญ่ๆเลย พี่ <laughs> เฮ้อ มองดูทุกคนตัวหากำลังถอด ส่วนตัวนี้ผสุกหมดเลย
พอมันถาตกบ่ทันออกเด้เฮ้ย
อืม กับบ่ทันเป็นกระยางมันกะปะให้ลำมันแข็งเลย
ตอนข่อยใส่อัน เคยพอปีน่ะอันกากระต่ายเด้กากระต่ายเขียวเขียวนี่แหละใบมันน่ะหักมาน่ะสุก
สรุปแล้วหน้าน้องมวยก็คือทาทาตัวที่ มันออกน้ำลังเพราะว่าตัวออกน้ำลังกับตัวซุกนี่ครึ่งตัวครึ่งเลยทุกคน ถ้าเฮาสิเกี่ยวก็เสียดายนะ ก็ไอ้กระยางมันแต่ว่ามันบ่ได้อะนะ มันก็ยังเกี่ยวได้เอาได้เนาะมันบ่แม่นว่าเป็นข้าวขี้ตมเด้ทุกคนถ้าว่า
แต่ถ้าก็มันบ่เคยงามก็ยังงามอยู่เด้
อืม
จะว่าอยู่
ถ้าว่าเฮาถ้าเอาลูกมันได้นี่เฮาก็สิได้เฮาก็สิได้ข้าวทุกคน ถ้าเฮาเกี่ยวเกี่ยวตัวมันออกก่อนตัวสุกนี่ก็สิเสียเสียหยังเพราะว่าเฮาก็ เสียตัวมันออกน้ำลังนั่นแหละทุกคนเอ้ยมันเป็นข้าวลีบมันก็สิบ่ได้เขา ถ้าเฮารอท่าก็สิได้ทั้งตัวอันเฮาก็ถอดแล้วก็ทั้งตัวสุกตัวสุกนั่นก็สิก่อยไปนำก็บ่เป็นหยังเนาะคอย
เออ
เกาะคอยหยังไปแหละทุกคนเฮ็ดแนวใดเนาะข้าว เฮาได้เฮ็ด หมดเงินไปเท่าไรแล้วก็ต้อง
โอ้เขาหมื่นสองหมื่น เพิ่งขาดน้ำมันขาดน้ำเมือก
จ้างเขาเจ้าวันละสองร้อยห้าสิบเขาสิบ่เกาะให้บ่คอยเกาะ <laughs>
ตัวสองร้อยเขาเจ้าก็ขอให้อยู่ดอก
เออ เพราะว่า ถ้ามันล่มมันก่อยแห้งนี่ก็ถ้าจ้างนี่ก็ ประมาณหาหกมื้อเนาะถ้าคนบ่หลายก็
เขาเกี่ยวเองมันก็เกี่ยว
อืมถ้าว่าเกี่ยวเขาก่อยกับเกี่ยวเขาแบบ ยืนธรรมดานี่มันก็สิไวต่างกันทุกคนเขาก่อยมันก็สิสะย้อนหยังสะย้อนเฮา คอยเล่มคอยก่อยคอยเอาคอยเบียนนั่นแหละเพราะว่ามันก่อยมันก็สิหักไปเป็น คนละทิศละทางเนาะ <coughs> บ่เป็นหยังไปหารับจ้างถา <laughs> เผื่อหอดหน้าตัวเองเมื่อยก่อน
งานแล้วน้ำมวย
ฮะ
งานนี้เป็น
เออมันบ่ทันได้ออกหมดนี่นะ
ตัวฟางว่าจะออกเนาะ
อืม
มันเป็นของคนละพันเนาะ
<laughs> จะเข้าเพจนะได้เขางั้นกับเขาในผัดปนกัน
มองเขาจะมาปนกันเด้เขาจะเอาอัน พอเราเอามาปาไว้เด้
ปกติเขาก็เห็ดนั่นนี่บ่แม่นติ
เขาจะจะมาซีพร้อมกัน
เขาขาวงั้นนะเขาขาวนั่นเขาก็เอาไว้แต่ขาวขาวว่ามันเป็นข้าวหอมใครก็เป็นข้าวอัน อันน่ะเด้เขาคือมาใส่กันวะ
ปนนะตัวมันปน ตัวเข้ากับปนตีนตัวปน ตัวปนกับปน
มันมีข้าวซองสอบทุกคนอีกสอบหนึ่งนะ คล้ายกะให้เขาเจ้ามันบ่เป็นหยังเพราะว่าคนละสอบกันเนาะ
เอา
ถอกทด ถอกทด
สองอยู่บ่ มื้อนี้บ้านเฮากะ ไปสังฆทานทานยาทานเพิ่นอยู่บ้านนาบ่อทุกคน
เปลี่ยนเวียกกันเฮ็ดนะมวยเฮ็ดเวียกผู้ชายบ่ควรไปเฮ็ดเวียกผู้หญิงน้ำน้ำ เสียหญ้าล้านทุกคน แต่บ่ฮู้ว่ายังสิกองไว้ใส่เนาะเสียไปก่อน
ซ่อนแต่เขาเจ้าแล้วเนาะ คันเขาบ่ควันบ่ปนทุกคนก็คือสิได้เกี่ยวแล้วปานนี้ อันนี้โตซุกก็ โตซุกก็มีโตกำลังถอดก็มีทุกคน กำลังหากะมานก็มีน้องมวยเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นว่า โตมันถอดน้ำลังน่ะงามทุกคนเอ้ย
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง
ทบครึ่งเลยกับตัวออก
พอมันเป็นข้าวอีขาวทุกคนข้าวหอมหั่นเด้ คือถือใจยายดอกเนาะ
ช่วงใหญ่
มันก็เสียน
มันก็สิอ่อนหอม
อ่อนหอมอืม
เขาปีนี้กินแซ่บแต่ว่าเคี้ยวยาก
เขาพ้นทุกคน หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วก็สิได้
แต่พ่อมาจากงานพะโลกะอันประหยัดไปบ่เนาะใส่ปุ๋ยกะ
เกี่ยวข้าวแล้วทุกคนเฮาก็สิได้พากันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้นแหละ ไปหยังก็น้องมวย แกะดอกหมากพริก <laughs>
พอดละดู
ฮอดฤดูแกะดอกพริกทุกคน
เกี่ยวแค่แรกว่าสิมันเดือนหนึ่งเดือนสองผู้แรกกันไป
เดือนสิบสองนี่แหละ
หึ
เดือนสิบสอง
คือสิแขะไว้แท้
อืม
เขาปลูกไปเลยบ่เดือน
อืมเขาเจ้าเฮาก็เฮ็ดอันนะพอดีปีใหม่เขาเจ้ากินปีใหม่อยู่พู้นเด้
อืม
แต่ข้าวบ่ควรนั่น
บ่ได้เอาลูกชายแล้วทีมไปป้าเออนะอีแม่จากเดือนหนึ่ง
<laughs> พากันไปสองคนบ่
เอาเข้าไปแขะดอกผีกันประมาณเดือนเดียว
แม่นประมาณเดือนหนึ่ง
บางทีก็เศร้าก็เหม่อซ้ำ
เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนเป็นสวนเนาะ
ขโมยยังบ่เคยไปจักเถื่อดอกทุกคน แค่ดอกผีกว่าคนไม่เคยเลยโดยไปเจอ
เอาล่ะทุกคนก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวขวัญบ้านนาทุกคนเลยพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี